สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้จะมาชวนทุกๆคนไปนั่งรถเที่ยวอเมริกาตะวันออกและประเทศแคนาดากันต่อนะครับ โดยตอนนี้เราให้ชื่อตอนว่าเที่ยวแม่น้ำพันเกาะหรือ Thousand Island ที่เมืองคิงตันครับ ใครจะไปด้วยกันก็ตามมาเลยนะครับ และก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปดีๆที่เราจะมีนำเสนอท่านต่อไปนะครับ เมื่อตอนที่แล้วจำกันได้ไหมครับว่า เราพาทุกๆคนไปซอกแซกเที่ยวเมืองโตรอนโตกันจนมืดค่ำแล้วกลับมาพักที่โรงแรมชานกรุงโตรอนโตเพื่อเอาแรงไว้เที่ยวประเทศแคนาดากันต่อครับ สำหรับเช้านี้เราก็ตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นกันแล้วอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราก็ไปกินอาหารเช้ากันที่โรงแรม เพื่อที่จะเอาแรงไว้ไปเที่ยวลุยต่อกันที่แม่น้ำพันเกาะ เมืองคิงตันรัฐ ออนตาริโอ กันต่อไปครับ เมื่อเรารับประทานอาหารเช้ากันอย่างอิ่มหนำสำราญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินทางเที่ยวกันต่อเลย จุดเป้าหมายแรก สำหรับวันนี้ของเราก็คือเมืองคิงตันครับ โดยเราจะไปร่องเรือในแม่น้ำซึ่งมีเกาะเล็กเกาะน้อยมากกว่า หนึ่งพัน เกาะ หรือที่รู้จักกันในนาม The Thousand Island อันสวยงามและมีมนต์ขลังครับ จากเมืองออนตาริโอไปสู่เมืองคิงตันนั้นนะครับ มีระยะทาง สองร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร ซึ่งเราต้องใช้เวลาในการเดินทางทั้งสิ้น สอง ชั่วโมงกับอีก สี่สิบสี่ นาทีครับ แต่ก็ไม่น่าเบื่อสำหรับการเดินทางเท่าไหร่นะครับ เพราะเราจะขับรถ เลียบไปตามชายฝั่งทะเลสาบออนแทรีโอ ที่มีวิวทิวทัศน์อันสวยงามให้ชมไปตลอดเส้นทางเลยครับ นั่งรถชมวิวสองข้างทางไปเพลินๆในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับ เมืองคิงตัน ในเขตปกครองแอนตาริโอ ซึ่งเราจะไปล่องเรือในแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ เพื่อชมเกาะแก่งอันสวยงามแสนโรแมนติกกันที่ The Thousand Island นะครับ สำหรับท่าเรือที่จะใช้ลงเรือสำหรับ ล่องในแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์นั้นนะครับ ความจริงแล้วมีมากกว่า ยี่สิบ ท่าด้วยกัน แต่ท่าเรือที่เราเลือกที่จะลงเรือคือท่า Rockport Boat Line ครับ เดี๋ยวเราเดินไปลงเรือกันเลยนะครับ การขึ้นเรือนะครับ มีแบบรอบละหนึ่งชั่วโมงและรอบละสามชั่วโมง ซึ่งถ้าเราขึ้นรอบละสามชั่วโมงนั้น เขาก็จะพาเราแวะไปตามจุดสำคัญสำคัญที่กำหนดไว้ด้วย และบางจุดต้องมีวีซ่าของประเทศอเมริกาด้วยนะครับ เพราะบางเกาะ อยู่ในเขตประเทศอเมริกา แต่ที่เราเลือกลงเรือในวันนี้เราลงเรือรอบละหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะเราไม่ได้แวะลงที่เกาะไหนเป็นพิเศษ ต้องการดูวิวชิลๆบนเรืออย่างเดียวครับ หมู่เกาะ Thousand หรือ Thousand Island นี้นะครับ ประกอบด้วยเกาะน้อยเกาะใหญ่ จำนวนถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เกาะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณ ที่แม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ขยายกว้างออก ส่วนหนึ่งอยู่ในรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ และอีกส่วนหนึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองคิงตันในรัฐออนแทรีโอประเทศแคนาดา หมู่เกาะพันเกาะหรือ Thousand Island แห่งนี้ มีเกาะมากมายหลายไซส์หลายขนาด โดยมีขนาดใหญ่ตั้งแต่ สี่สิบ ตารางไมล์หรือ หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตรเลยทีเดียว และมีเกาะเล็กๆที่มีผู้พักอาศัยอยู่เพียงหลังเดียว หรือมีโขดหินที่ไม่มีผู้พักอาศัยอยู่ก็นับเป็นหนึ่งเกาะนะครับ โดยเขามีเกณฑ์นับจำนวนเกาะดังนี้คือ พื้นที่ใดที่อยู่เหนือจากระดับน้ำประจำปี โดยมีพื้นที่อย่างน้อยหนึ่งตารางฟุต และมีต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างน้อยสองต้นให้ถือเป็นหนึ่งเกาะนะครับ ดังนั้นเวลาเรานั่งเรือผ่านไปตามเกาะต่างๆ ในหมู่เกาะแห่งนี้นะครับ บางครั้งจะเห็นบ้าน บางหลังอยู่โดดเดี่ยวเอกา ภายในเกาะเพียงหลังเดียวเท่านั้นเองครับ หรือบางเกาะก็ไม่มีผู้อยู่อาศัยเลยทีเดียว สถานที่ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของการมาร่องเรือในแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ในบริเวณหมู่เกาะพันเกาะนั้นก็คือปราสาทโบสคาสตันซึ่งเป็นปราสาทเก่าแก่อยู่ในรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะปราสาทนี้นะครับ องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลของโลกด้วย และเนื่องจากปราสาทนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ดังนั้นใครที่ล่องเรือมาจากประเทศแคนาดา และมีความประสงค์ที่จะขึ้นไปเยี่ยมชมปราสาทแห่งนี้นะครับ ก็ต้องแสดงวีซ่าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ เพราะบริเวณดังกล่าวมีด่านตรวจคนเข้าเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยครับ เมื่อเรือของเราได้แล่นผ่านปราสาทโบแคสตันแล้ว ก็ได้เวลาวนเรือกลับสิ่งที่เราได้เห็นตลอดเส้นทางของการร่องเรือ นั่นก็คือวิถีชีวิตของชาว Thousand Island ที่สงบสุข แต่ค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ เพราะที่นี่เขาจะมีเรือโดยสารขึ้นฝั่งวันละไม่กี่เที่ยวเท่านั้น จะไปไหนมาไหนก็ต้องวางแผนกันให้ดี ไม่อย่างนั้นก็จะตกเที่ยวเรือแน่นอน แต่ดูด้วยสายตาแล้ว คนที่มีบ้านพักอยู่ที่นี่นะครับ น่าจะเป็นผู้มีอันจะกินระดับเศรษฐีกันทั้งนั้น บ้านที่เราเห็นจึงน่าจะเป็นบ้านหลังที่สอง สำหรับใช้เป็นบ้านพักตากอากาศสำหรับพวกเขาซะมากกว่านะครับ ดังนั้นทุกบ้านจึงน่าจะมีเรือสปีดโบ๊ทใช้กัน เหมือนกับพวกเราใช้รถมอเตอร์ไซค์กันเป็นหลักตามหมู่บ้านชนบทนั่นแหละครับ และบางคนอาจเป็นห่วงว่าเขาจะมีไฟฟ้าใช้กันหรือไม่เพราะไปอยู่กันอย่างโดดเดี่ยวเอกาในเกาะขนาดนั้น ก็ขอบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขานะครับ เพราะเขาจะมีระบบเคเบิลใต้น้ำสำหรับเดินสายไฟ สายโทรศัพท์ สายอินเทอร์เน็ต และสายน้ำประปาไปส่งให้ถึงบ้านทุกหลังเลยครับ เกาะแก่งและบ้านพักอาศัยที่เห็นเรียงรายอยู่นี้นะครับ ความจริงเขาตั้งเรียงรายกันอยู่บริเวณปากแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลสาบอันทาริโอนั้นนะครับ ที่นี่จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยและบ้านหลังเล็กหลังน้อยเรียงรายกันอยู่ในแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ในบริเวณนี้เป็นระยะทางยาวถึง แปดสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าจะดูให้ครบให้ทั่วก็คงจะต้องใช้เวลาร่องเรือกันเป็นวันๆเลยทีเดียวละครับ จึงจะครบหมดจบทุกที่ สำหรับเราแล้วการได้มาร่องเรือ ชม The Thousand Island หรือหมู่เกาะพันเกาะที่เมืองคิงตันประเทศแคนาดาแห่งนี้ เพียงชั่วโมงเดียวก็สร้างความประทับใจที่สัมผัสได้ด้วยใจถึงความสุขสงบและสันโดษของคนที่นี่ได้อย่างน่าประทับใจที่ยากจะลืมเลือนแล้วครับ และในที่สุดก็ถึงเวลาที่ต้องลาจาก The Thousand Island หรือหมู่เกาะพันเกาะ ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณชาวเมืองคิงตันและชาวหมู่เกาะพันเกาะ ที่ได้มอบความสุขความประทับใจให้กับเราที่ยากจะลืมเลือนเลยทีเดียว ราทีไม่ใช่ลาก่อน The Thousand Island ต่อไป เดี๋ยวเรานั่งรถไปหาอาหารกลางวัน กินกันอร่อยๆที่กรุงออตตาวาเมืองหลวงของประเทศแคนาดากันนะครับ ระยะทางจากเมืองคิงตันถึงกรุงออตตาวาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเองนะครับ โดยเราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไร รับประทานกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ อู่ข้าวอู่น้ำของพวกเรา ย่านไชน่าทาวน์ของกรุงออตตาวา ร้านอาหารที่เราเลือกเข้าไปกินอาหารกลางวันกันในวันนี้นะครับ ก็คือร้านอาหารไทยที่มีชื่อว่า ร้านภูเก็ตรอยัลครับ หลังจากกินข้าวกลางวันกันอย่างอร็ดอร่อยอิ่มแปร่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ขออนุญาตเดินผึ่งพุงกันที่ย่านชาวหน้าทาวแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกรุงออตตาวาเมืองหลวงของแคนาดากันต่อไป สำหรับตอนนี้ต้องขออนุญาตทุกๆคน ไปเดินผึ่งพุงที่ย่านไชน่าทาวน์ในกรุงออตตาวาประเทศแคนาดาสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ หากชอบคลิปแบบนี้ก็โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปดีๆที่เราจะมีนำเสนอท่านต่อไป สวัสดีครับ